รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี Zense Entertainment Present
สวัสดีประเทศไทย ผมตูนบริบักษ์ตั๊กบริบูรณ์นะครับผมกับเกมสุดกล้าท้าความไวใจต้องได้ ด้วยรูปแบบของ street game show นะครับที่ทุกคนนั้นจะต้องอึ้งทึ่งแน่นอน เพราะว่านี่คือรายการช่วยฉันที Do me a favor ฮิปโปโปเตมัส
กติกาสุดซ่ารายการแรกที่จะมอบเงินแจ็คพอต หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ให้กับผู้เข้าแข่งขันได้ทันที โดยจะต้องทำภารกิจทั้งหมด สาม ภารกิจ แต่ละภารกิจมีมูลค่า ห้าพัน บาท ถ้าทำภารกิจไม่สำเร็จ ทางรายการจะยึดเงินรางวัลคืนทันทีในแต่ละภารกิจ แต่ถ้าทำได้ทั้งหมดก็รับแจ็คพอตของเรากลับไปเลย
อ่าท่านผู้ชมครับสวัสดีครับผมตั๊กบริบูรณ์เองนะครับวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงเลยนะครับเพราะว่าวันนี้ครับผมได้รับเกียรติจากคุณพี่สุนารีนะครับผมวันนี้พี่สุฮะต้องบอกเลยนะว่าเรานั้นนะครับเอาใจพี่สุแบบว่าเต็มที่เลยนะฮะยกทั้งกองครับมากันที่โคราชเลยนะครับอ่าเอา
ยกมาทำไมยกมาทำไมบ้านปัจจุบันนี้อยู่นนทบุรีราชพฤกษ์
เอา
พี่ต้องขับรถตามมาสักไกล
ยกมาทำไมเอาก็พี่สุเป็นคนฮะคนที่นี่ใช่ไหมพี่
ใช่ ก็ใช่ไงบ้านเกิดแต่ตอนนี้คือทำงานเราก็ศูนย์กลางอยู่ที่โน่น
อยู่ที่นนทบุรี
อืม
พี่สุฮะแบบนี้นะพี่พี่สุเนี่ยจะต้องมาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะครับผม
ทำไมอ่ะเปลี่ยนยังไง
พี่สุนนทบุรีพี่สุนนทบุรีเฮ้ย คิดยังไงวะเนี่ย เอาแต่หัววันเลยเฮ้ยมุกง่ายๆว่ะพี่สุ
นี่
ราชสีมาไปเป็นพี่สุนนทบุรี
เออ
โอ้ย
อย่างนี้สองอย่างเลยสุนารีราชสีนนท์สุนารีราชสีนนท์เฮ้ย
ครับ ครับ เฮ้ยเฮ้ยพี่สุ อย่าเล่นดีกว่าพี่
ไม่ได้จอ
เสียบุคลิกพี่หมดฮะ แต่ว่าตอนนี้สงสัยครับพี่เพราะว่าดูดิฮะนี่
นั่นนี่ข้างหลังอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
ข้างหลังของน้องฮะ ยืนบิดไงอยากออกทีวีกันแล้วไงครับผมอ่าเอาละ ไล่ทีละตัวกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ อันเนี้ยผมรู้เลยเราคือ เสือชีต้า อ่า
ไม่ใส่แว่นด้วย
อันเนี้ยรู้รู้เลยรู้เลยอันนี้เป็น ม้าลายม้าลาย
มาอะไรเอ้ยข้ามเลยดิ
อืม เราคือ
จระเข้ค่ะ
จระเข้ อ่า ดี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 ใส่กล้องเลยโอเคโอเค น่ารักมากนะฮะอันนี้เป็น ยีราฟ ยีราฟนะฮะ อันนี้ฮะนี่นี่นี่เอ้ยเดี๋ยวก่อนตัวเด็ดเลยอ่ะ ใบกะเพราเลยเนี่ย
อันนี้วัดเส้าหลินหรือ
คู่สีผมเลย
อะไร
นะฮะต้องถามกันเลยดีกว่าว่าเรานั้นแต่งตัวเป็นสัตว์อะไรครับ
สิงโตครับ
นี่ สิงโตจริงๆหรือเปล่า
จริงครับ
ยังไงอะ
อยู่ต่อเลยได้ไหม อยู่ต่อเลยได้ไหม
โอ้โหนั่นมันสิงโตนำโชคแอนโทนีทำมาเป็นเล่นมุกนะครับ
อย่าหยุดดิ ไปต่อดิเออ
แกร้องได้แค่นั้น
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
อะไรฮะ
โดนลิขสิทธิ์ครับ
เดี๋ยวกูจ่ายกันเอง ร้องไปเลย
ห่างกันยาวเลย
เออ
อยู่ต่อเลยได้ไหม
ดี
อยู่ต่อให้ฉันพักได้
เอาเอาเลยเอาดิ โถส่งให้เอ้ยส่งให้มึงแล้ว
จำได้แค่นี้ เขาให้มาแค่นี้คิวอ่ะ
จำได้แค่นั้นแล้วเตรียมมาแค่นั้นเมื่อเล่นแค่นั้นแหละ
เล่นไม่สุดอะเราอะ เริ่มดังแล้วไง เล่นนิดหน่อยแหมถ้าเป็นกักมุก กักมุกฮะกักมุก
ไม่กักหรอกได้แค่นั้น
ได้แค่นี้จริงๆนะฮะ
ก็พี่ตาแกชอบไปหักมุกแอนโทนีครับแหมแอนโทนีเนี่ยเขาก็ท่องมาตามสคริปต์ครับผม
พี่สุครับผม
ครับ
ง่ายๆเลยนะฮะในเกมนี้ครับผมก็คือจะมีเงินให้กับพี่สุนะครับผม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับพี่หนึ่งภารกิจพี่สุนั้นห้ามทำพลาดเลยนะฮะถ้าเกิดทำพลาดหมายความว่าน้องจะยึดเงินภารกิจละ ห้าพัน บาทนะครับผมอ่าคืนครับพี่ตอนนี้รับตังค์ไปก่อนเลยนะครับผม
คืนเหรอ เอาเหรอ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ
โอ้
และนี่ก็คือสามภารกิจของพี่สุในวันนี้นะครับ
และสามภารกิจของพี่สุนารีในวันนี้ก็คือ หนึ่ง ตอบให้ไวหมายจ่อปาก สอง ย้ายที่ให้หน่อย สาม ย้ายที่หมายจิ้มฟัน
ตอนนี้นะฮะเราจะมาถามทุกท่านนะครับว่าพี่สุนั้นมีชื่อจริงๆเนี่ยก็คือพี่สุนารี นะฮะ
อ่าชื่อจริงๆพี่ชื่อทิม
พี่ทิมใช่ป่ะ
ทิมค่ะ
แต่ในวันนี้จะถามว่าพี่สุนั้นเนี่ยชื่อเล่น จริงๆเลยเนี่ยชื่ออะไร
ตกลงชื่อเล่นหรือชื่อจริงเนี่ยตกลงชื่อเล่นหรือชื่อจริงเนี่ยชื่อเล่นจริงๆมันยังไง
ชื่อเล่น
อ่ะชื่อเล่นเลยกันไม่ต้องจริง
<laughs> โอเค ชื่อเล่นของพี่ชื่ออะไร
ๆชื่อเล่นของพี่เหรอพี่ชื่อแหลมพี่ชื่อแหลม
อ่า อ่า พี่แหลมนะฮะก็คือวันนี้เราจะมาถามว่า
จ้ะ
พี่สุนั้นชื่อเล่นชื่ออะไรกับคนโคราชกัน
โอ้ โหสบายมากคนโคราชทั้งหมดรู้ว่าพี่ชื่อแหลม
นะฮะ จริงหรือเปล่า
จริงๆล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์
อ่าโอเค โอเค
โอ้โหพี่สุนารีเนี่ยมั่นใจมากเลยนะครับแหมงานเราไปสนุกกับภารกิจตอบให้ไวไหมจ่อปากกับคำถามที่ว่าชื่อเล่นของพี่สุนารีนั้นชื่ออะไรสิบคนภายในห้านาทีไปลุยกันเลยครับ มาวันนี้นะพิเศษสุดๆเลยนะครับแหมเดินก็คงจะไม่ไหวแล้วครับต้องขับรถหาคนกันเลยทีเดียว
นั่นไง ตามทีมงานเลยดีกว่า
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะฉันสุนารีจ้า
อ่า
แกรู้จักไหมว่าฉันชื่อเล่นชื่ออะไร ชื่อแหลมหนึ่งแหลมนะหนึ่งแหลมนะ
หนึ่งคน ชื่อเล่นชื่ออะไรครับผม
ชื่อเล่นชื่ออะไร ฮะ เคยรู้ไหมว่าพี่ชื่ออะไรชื่ออะไร
ก็นึกยังไม่ออกนะแต่เคยได้ยินอยู่
เคยได้ยินอยู่อ่ะ
ชื่อ ไม่น่าจะได้แล้วล่ะฟังผมนะพี่อย่าโดดน้ำตายนะพี่นะ ต้องสู้กันต่อไปนะพี่เออเห็นยืนซึมๆอยู่อ่ะไปต่อแล้วแล้ว
น้องฟ้าน้อง
พี่สุนารีนะฮะชื่อเล่นแกชื่ออะไรครับผม
ดีค่ะ เดี๋ยว แหลม เอ้า
เดี๋ยวบอกว่ารู้กันหมดไงพี่ชื่อเล่นของพี่เนี่ย
นี่ไอคนที่ไม่รู้แสดงว่าคนที่อื่นย้ายมาอยู่โคราช
พี่นี่ไปได้เรื่อยๆเลยเดี๋ยวเนี่ยถามนี่เลยดีกว่าพี่นกฟลามิงโก้พี่สุนารีชื่อเล่นของแกชื่ออะไรครับผม เจ๋งว่า
นกยังรู้จักเลย
มานี่เลยนะครับสาวสวยนะฮะพี่สุนารีชื่อเล่นจริงๆชื่ออะไรครับผมหนึ่งสอง แหลม โอเคอ่ะลงกันเลยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
พี่สุนารีชื่อเล่นของแกชื่ออะไรครับผม
พี่แหลม จบจบ
ทุก พี่สุนารี ชื่อเล่นแกชื่ออะไรครับแม่
นาง
ชื่อนาง
นาริสิริพร
คุณแม่ครับผมสวัสดีครับคุณแม่
แหลม
โอ้ยทุก
จบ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 อ้าว
ทุกทุก
ตอนนี้พี่ตั๊กเนี่ยจอดรถแล้วตัดสินใจวิ่งหาคนกันแล้วล่ะครับ
คุณสุนารีชื่อเล่นจริงๆชื่ออะไรครับผม
พี่แหลม
พี่แหลมทุก โอ้โห
ตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าเครื่องจะเริ่มติดแล้วนะครับแหมเริ่มตอบกันถูกแล้วนะครับผม
ชื่อเล่นของแกชื่อว่า พี่ฮายอาภพร
แหลมค่ะ
เฮ้ยเอาให้ไปก่อนให้
ไหนพี่สุนารีว่าคนโคราชเนี่ยรู้ชื่อเล่นพี่ทุกคนไงนะครับตอนนี้แทบจะตอบกันไม่ถูกเลยนะครับเนี่ย
ไม่ใช่ฮะ
สุนารีชื่อเล่นชื่ออะไรคะ ชื่อแหลม
ใกล้จะครบกันแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่สุนารีชื่อเล่นชื่ออะไรรู้ไหม แหลม เนี่ย
อือหือ ภารกิจนี้ถือว่า ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าชาวโคราชจริงๆยังไม่รู้จักกันเพียบเลยนะฮะ
ไม่นั่นคน
พี่สุนารีมีชื่อเล่นว่าแหลมนะครับผม
ไม่รู้จักชื่อแหลมไม่ว่า
เออ
ตอบว่าชื่อเล่นชื่อหายนี่
เหมือนตรงไหนครับเนี่ย อ่ะโอเคภารกิจนี้ถือว่าผ่าน ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเป็นมุมภาพที่สกปรกมากๆเลยนะฮะ ทิ้วมาจากอึช้าง คุณต้องทิ้วจากที่หน้าของผม
ไม่
หน้าพิสุก็ได้เออ
ช้างแอฟริการาคาตัวละสี่สิบล้านอ่ะ
ครับ สี่สิบล้านเลยเหรอพี่
เออการที่จะถ่ายอื้อมันนี่โอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยว คือช้างตัวนี้คือช้างแอฟริกา
ใช่ชื่อสีมา ชื่อสีมา
สีมาสี่สิบล้านบาท
สี่สิบล้าน
ไม่จริงอะพี่
เอ้า
ผมว่าช้างไทยนี่แหละ วิ่งตกคลองมาพี่ดูดิสีอย่างเงี้ยพี่
ไม่ใช่
ใช่หรือเปล่าเนี่ย
เขาทำแอ่งน้ำให้มันเล่นแล้วดินมันดินแดง
โอ้ตัวมันผอมผอมน่าดูเลยนะฮะ พี่สุครับ
ครับผม
พี่มาขายมะนาวหรือเปล่าพี่
ทำไมกัน
โหนกแคบโหนกแคบ
เจ๊
เห็นใกล้ๆอ่ะเออจริงๆเห็นใกล้ๆเลยพี่
เละ เละเจอเมื่อไหร่ก็บอกตอบพี่ไปทุกที
ยืน ห่างๆหนูสักนิดนึงนะพี่ คุณจะมาโขกหน้าหนูแตกฮะ ยอด
ไม่ใช่ลูกมะนาวหัวเข่าหัวเข่า
โอ้ยอำตัวเองแล้วอ่ะ
ตั๊กเดี๋ยวก่อนดีกว่าผมมีคำถามมาถามมีเกมมาเล่น
เอ้ยใครวะเนี่ย เอ๊ะ
ไอ้เท่านี้ไง
ไอ้นี่นี่ซ่อนตัวซะแหม
อ๋อกลืนกลืนอยู่ครับ
หลังผู้หญิงเลยนะเนี่ย ซ่อนตัวเนียนมากอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีคำถามจะมาถามพี่
ใช่ครับ
ถามว่า
ลิงอะไรชอบกินน้ำอัดลม
อ้าวและนี่นะฮะก็คือช้างเผือกนะครับผม
ไม่ใช่ตอบคำถามมาก่อนสิ เน่เน่โอ้โห สาวโคราช
ตอบได้ไหมครับคุณ
ไม่ได้ค่ะ
ลิงอะไรชอบกินน้ำอัดลม ลิงอะไรฮะใครตอบถูก หนึ่งร้อยบาทเลยอ่ะแจกกันเลย
อ่ะ
เฉลยเลยนะ
อ่ะ
ลิงชิมเป็นซีครับชิมเป๊ปซี่ ถูกครับ
อ้าว อ้าวอ้าว หนึ่งร้อยให้เขาไปดิ
เดี๋ยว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 ลิงอะไรชอบกินน้ำ
อารมณ์
อ่ะก็คือลิง
ชิมเป๊ปซี่อ่ะชิมเป๊ปซี่อ่ะ
<laughs> ลิงชิมเป๊ปซี่ ร้อยหนึ่งแจกเลยแจกเลยแจกเลย
อ่ะเนี่ยเนี่ยเอามามา
แจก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 
พี่ได้ได้ได้
แจกแจก ลิงชิมเป๊ปซี่โอเค ร้อยหนึ่งอ่ะ
มีมีอีก
ยัง
ข้อที่สองอ่ะ
อ่ะข้อที่สอง
เอาเลยเพื่อน
แมลงอะไรขี้สงสัย
แมงอะไรขี้สงสัย แมงอะไร
แมงอะไรแม่
หนึ่งสองสาม
แมงงองแงงเหรอ งองแงงสงสัยได้ทำหน้าอย่างงี้งองแงง
ไม่ใช่ฮะ
เปลี่ยนคำถามเปลี่ยนคำถาม <laughs> มีเปลี่ยน
มันเปลี่ยนไม่ได้
<laughs> อยากได้ร้อยหนึ่งเปลี่ยนคำถาม
อยากได้ อยากได้เงินมาก อยากได้เงินมาก เปลี่ยนคำถาม เฉลยเพื่อน
แมงมุมครับ
สงสัยยังไงอะ
ทำใยอ่ะทำใยอ่ะ
เออ
<laughs> ตามใหญ่อ่ะเออ
เออ เรานี่นะ หาตัวเดียวเลยอะ ต่อหน้าสาวโคราชด้วยอะ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เห็นเล่นสนุกพี่ขอเล่นบ้างได้ป่ะ
ได้เลยพี่
เออไม่ถามหน่อยนะ
ครับถามมาว่า
ได้ครับ
เสือลายพาดกร สิงโตลายอะไร
อ่าผมรู้ผมรู้ ร้อยหนึ่งแจกเลยครับพี่ <laughs> แจกเลยแจกเลย ช่วงนี้นะฮะบอกเลยนะว่าผมนะครับจะแจกเงินอย่างเดียวเลยนะฮะคำถามในวันนี้ปลาอะไรงานเยอะมากเลย
พี่ตอบก็ได้ร้อยเหมือนกันใช่ไหมเออ
ร้อนเงินหรือไงพี่
ไม่อยากร่วมสนุกกับน้อง
อ๋อสับแปลกๆร่วมสนุกอ่ะได้ครับพี่อ่ะโอเคได้ฮะ
เออ ปลาดุก
ไม่ใช่
ปาปริก้า
ปาปริก้าไม่ใช่เฉลยปลาปิรันยุ่งปลาปิรันยุ่ง ข้อต่อไป เพิ่มเงินรางวัลเป็นสองร้อยบาทเลยนะครับผมปลาอะไร เป็นเด็กฮิปฮอป
ปลา ปลา
ไม่ใช่ฮะ เฉลยปลาอะไรเป็นเด็กฮิปฮอป
อ่า
ปลาปิรันโยปลาปิรันโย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  คำถามสุดท้าย ถามข้อนี้นะครับผมมาในวันนี้แจกจริงๆมาที่โคราชคืออยากจะแจกเงินจริงๆครับผม รายการนี้รวยครับผมรวยฮะต้องแจกเงินครับผมปลาอะไรปวดท้องจะไปเข้าห้องน้ำ
ปลาปีลาน
ปลาปีรันปลาปีรัน
ปีละเยี่ยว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 
ไม่ใช่
เฮ้ย
ปลาปิรันท้องเสียครับผมปลาปิรันท้องเสียครับผม เอาตังค์ขึ้นไป
โธ่แล้วบอกอยากแจกตังค์พี่ตั๊กเล่นฉีกแบบนี้ใครจะตอบถูกนะครับ เอาละครับแล้วภารกิจนี้ก็คือจะต้องย้ายอุจจาระของช้างจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดที่กำหนดไว้ให้ได้สามกิโลกรัมด้วยมือเปล่านั่นเองละครับดูสิใครจะกล้า
นี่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 หนูเลยดีกว่าเออ นี่เลย
โอ้ย
เออ
นี่ มือเขาออกบอบบางเนี่ย
ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทครับผมกับภารกิจนี้คุณกล้าไหมฮะ
สามโลได้ไหมมือเปล่า
สามโล
พี่เอาน้องชายได้ไหมเพราะว่า หนูมีน้องเสียสละได้
ถ้าน้องเล่น ห้าร้อยบาทถ้าน้องคุณนั้นเล่น ร้อยเดียว
สองร้อยอ่ะให้
อ่ะสองร้อย
ไม่เป็นไรพี่ให้น้องดีกว่า
อ่ะหกร้อย
ไม่เอาค่ะ
หนึ่งพัน
เอาเอา
อ่ะเอา โอเค
เอาละครับตบปากรับคำกันแล้วไปลุยกันเลยครับหนึ่งนาทีจะทำได้หรือไม่
อ่ะถ้าพร้อมแล้วจับเวลาหนึ่งสองสามไป โอ้โห
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยว เอา
เรียกว่าจับขี้ช้างแบบไม่ห่วงสวยกันเลยนะครับเนี่ยแหมได้ตั้งพันหนึ่งนะครับ
ไหนอ่ะ โอ้ยนี่สามโลแล้วหนูพอโอเคนี่สามสามโลกว่าด้วยเอา
พอ
และต้องบอกว่าทำได้รวดเร็วมากๆเลยล่ะครับ
พอ สามโลกว่าแล้วเนี่ยพอเลย ห้าโลตักออกสองโลเร็วฮะ เร็วเร็ว
ใจเลย
ไหนอะ
โอเคพอพอ โอเคพอ
แหมพี่ตั๊กเนี่ยร้ายจริงๆนะครับยกมาเกินก็มีให้เอากลับด้วยนะครับแต่ก็ทำสำเร็จไปด้วยความรวดเร็วเลยล่ะครับคุณผู้ชม
ภารกิจนี้นะฮะต้องมาสรุปกันก่อนเลยนะครับผมก็ถือว่าพี่สุดาลีนะฮะหรือว่าพี่แหลมของเรานะครับผมภารกิจนี้ทำได้
อ่านี่ค่ะเงิน หนึ่งพัน บาทขอบคุณมาก
โอเคครับผมภารกิจนี้ผ่าน
ช่วงหน้าคุณสามารถทำให้ห้าช่องนี้กลายเป็นสี่ช่องได้ไหมโดยมีโอกาสย้ายไม้จิ้มฟันได้สองอันช่วงหน้ารู้กันครับ
ท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับยังอยู่ที่เดิมครับผมเพราะว่าที่นี่ก็คือ
สวนสัตว์โคราช
สวนสัตว์โคราชนะฮะแต่ว่านี่ที่นี่ฮะต้องบอกเลยว่ามีสวนน้ำด้วยนะครับผมโอ้โห ไม่รอช้าต้องปรบมือให้เลย กับสวนสัตว์โคราชของเรานะครับ
เด็กๆเล่นน้ำ
เด็กๆเลยฮะเล่นน้ำกันเพียบเลยอ่ะพี่สุจ๊ะ
จ้ะ
ถอดเสื้อลงเล่นน้ำเลยพี่
ว้ายเดี๋ยวน้ำเสียน้อง
อ๋อเดี๋ยวน้ำจะเสียนะฮะอ้าวท่านผู้ชมครับมาถึงในรอบนี้ฮะก็คือเป็นเกมที่สามแล้วนะฮะพี่สุนารีแต่ว่าเกมนี้บอกเลยนะว่ายากจริงๆเลยพี่
จ้ะ
ไม้จิ้มฟันนะครับผม นะฮะก็คือจะมีอยู่ห้าช่องนะครับผม
อืม
ต้องการให้เหลือเพียงแค่สี่ช่องเท่านั้นจากห้าช่องนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้เหลือแค่สี่ช่องเท่านั้นแต่กติกาคือว่า ให้พี่สุดารีนะครับผมขยับไม้จิ้มฟันนะฮะได้แค่สองครั้งเท่านั้น
อืม
เอาละครับดูกันชัดตอนนี้นะมีช่องสี่เหลี่ยมอยู่ห้าช่องมีโอกาสย้ายไม้จิ้มฟันได้สองก้านเพื่อให้เหลือสี่ช่องคุณผู้ชมลองเล่นตามไปด้วยกันได้นะครับและนี่ก็คือผู้กล้าที่จะมาช่วยพี่สุนารีไขปริศนาในเกมนี้กันครับ
ผมให้เวลาคุณคิด สามสิบวินาทีพอ
อืม
จับเวลา
คิดว่าจะเอาไหนออกให้มันเหลือสี่ช่อง
สองตัวนี้ครับ
ไหน
ครับสองอันนี้เอาออก
สองนี่ออกเลยนะ
ใช่ครับ
เอาละครับเหมือนว่าผู้กล้าของเราเนี่ยจะหาวิธีได้แล้วไปดูกันครับว่าจะใช่หรือไม่
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
เล่นหยิบมารวมกันแบบนี้ผมว่าไม่ใช่แหละครับคุณน้อง
ผิดครับ หมายความว่าเมื่อกี้นี้นะฮะที่คุณเนินทำมาผิดวิธีนะครับคือซึ่งหมายความว่าไม่สามารถเอาไม้จิ้มฟันนะฮะไปวางซ้อนกันได้นะคือห้ามนะฮะ ผิดกติกานะครับผมอ่ะตอนนี้ โอกาสครั้งสุดท้าย
เอาล่ะครับมาเอาใจช่วยพี่สุนารีของเราว่าจะไขปริศนานี้ได้หรือไม่คุณผู้ชมทางบ้านล่ะครับทำกันได้หรือยังครับ
เชิญครับ
โอ้ยลองดูนะ
คันปากมากเลยคนมันรู้อ่ะมันง่ายมาก
เขาจับ
เก่ง
มันจับได้แค่สองอันสมมติอย่างนี้ไหมล่ะ
เอโซนารีของเราเนี่ยย้ายไปย้ายมาสงสัยจะทำไม่ได้แหละครับ
ยอมไหมพี่
ยอมอะยอม
ถ้ายอมเอาตังค์มาก่อนเลยพี่ ห้าพัน บาท ยึดเงินเลยนะครับผม ห้าพัน บาทนะฮะในเกมนี้
อยากรู้
มหาเทพอย่างผม ขอเสียงปรบมือกันก่อนแล้ว
ไปดูเฉลยจากมหาเทพของเรากันครับว่าเกมนี้จะเอาชนะได้อย่างไร
ทุกสายตานะครับผมได้โปรดจดจ้องมาที่ดารามหาชนคนนี้
หนูมาดู นี่
หนึ่งก้านครับ
การอ่ะ อืม เออโอเค ตา ตา
มาดูเฉลยกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับการที่หนึ่งเนี่ยก็คือย้ายจากชิ้นล่างสุดของกล่องที่สี่และการที่สองนั้นย้ายจากชิ้นบนของกล่องที่สองเท่านี้จากห้ากล่องเนี่ยก็จะเหลือสี่กล่องเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชม
สรุปกันก่อนเลยนะครับวันนี้นะฮะพี่แหลมของเรานะฮะทำไปได้เพียงแค่สองภารกิจเท่านั้นนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ทำไม่ได้นะฮะ <laughs> วันนี้พี่สุครับผมรับเงินกลับบ้านไป หนึ่งหมื่น บาท ขอบคุณจริงๆเลยนะครับแหมพี่สุมาในวันนี้ถือได้ว่า สนุกสนานมากๆเลยนะฮะขอบคุณเลยนะครับแล้วก็ทุกท่านเลยนะฮะ
ขอบคุณรายการด้วยนะคะขอบคุณนะคะหนู
อ่าท่านผู้ชมครับวันนี้ครับผมต้องขอบคุณสถานที่นะครับผมได้แก่
สวนสัตว์นครราชสีมา
มีสวนน้ำด้วยนะเนี่ยอ่ะท่านผู้ชมครับมาพบกับตั๊กครับผมได้มานะครับผมทุกวันเสาร์นะครับเวลาบ่ายสามโมงนะฮะถึงบ่ายสามโมงครึ่งครับผมทางช่องบริษัททีวีแห่งนี้ครับผมกับรายการช่วยฉันที Do me a favor พี่สุนารีครับผมคำถามข้อนี้ครับพี่ หนึ่งหมื่น บาทผมจะเป็นคนจ่ายเองสัตว์อะไรที่เกลียดอาหารอีสานหนึ่ง สอง
สัตว์ปีก
หมดเวลา
สัตว์อะไรอ่ะ
ผมรู้ครับ
อะไร อะไรฮะ
หยีลาบหยีลาบ
อ่ะโอเคครับผมอ่ะพี่สุครับมา เรามาเล่นเกมกันดีกว่าเลยครับพี่
อ้าวผมรู้เนี่ยผมตอบได้เนี่ย
กติกาของเรา
ได้แล้วหยีหลาบเลย
หยี
อยู่
ลาบ
บทใหญ่เลยอ่ะอุ้ยหยีลาบ
นี่